ครับตอนนี้ก็ท่านประธานในพิธีนะครับท่านผอ.จักรพันธ์ ภู่สิงห์นะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็เราก็จะเริ่มพิธีการเลยนะครับ ทั้งหมด ตรง ลำดับถัดไปนะครับขอเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ วางพวงหรีดแล้วก็พานพุ่มทองครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้การเปิดกรวยกระทงดอกไม้ครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าการครับกล่าวคำอาศิรวาทนะครับ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ข้าพระพุทธเจ้า นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ในนามของคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีทุกท่าน ต่างปลาบปลื้มปิติและชื่นชมโสมนัส ใต้ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และความจงรักภักดี ทั้งมีพระปรีชาสามารถทางด้านการทหาร เป็นที่ประจักษ์แก่ของพสกนิกร ในโอกาสมหามงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอจงปกปักอภิบาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เจริญด้วยจตุรทิพพรชัย สวัสดิมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นมิ่งขวัญแห่งปวงประชาสถาพรตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประกรเกียรติขัตติยไทย ไทยจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ในฟ้าหลากสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย จากไทยและทั่วในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระองค์ยาเพลินฟ้า ไกล ไปศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรทรงราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประกรเกียรติขัตติยไทย ไทยจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ในฟ้าหลากสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย จากไทยและทั่วในถวายใจ สดุดี
ทรงพระเจริญ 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 ครับก็พักครับ ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นพิธีลงนามนะครับโดยท่านผู้อำนวยการจักรพันธ์ ภู่สิงห์นะครับ ขอเชิญเจ้าหน้าที่นะครับ ผู้อำนวยการนะครับลงนามถวายพระพรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงนามถวายพระพรกันสัก แต่ละคนส่งตัวแทนมานะครับก็มีท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการหนึ่งท่านนะครับแล้วก็คณะครูพนักงานราชการครูพิเศษสอนลูกจ้างและตามด้วยนักเรียนนักศึกษาอีกหนึ่งท่านนะครับเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับส่วนใครอยากได้ภาพก็เดี๋ยวให้พี่แม็กถ่ายตอนท้ายจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ตามนี้นะครับส่งตัวแทนมาจะได้มีรูปคนละรูปนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการนะครับท่านรองยุพานันท์บำรุงนะครับลงนามถวายพระพรนะครับ ตัวแทนนักเรียนหนึ่งท่านนะครับ เตรียมด้วยนะครับลูก ตัวแทนนักเรียน ให้เลือกไว้คนหนึ่งนะครับ แล้วก็ครูพิเศษสอนแล้วก็ลูกจ้างประจำ อย่างละหนึ่งท่านนะครับ ครับขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการนะครับท่านยุพาขาวภูมินะครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการอีกนะครับ ท่านอาจารย์ชายวิสารพลาชนะครับ เดี๋ยวครูนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์มินตราพ่อค้านะครับ แล้วก็ อาวุโส <laughs> หนูนี่ไปอาวุโส พนักงานราชการก็ พอคิดไหมสุพิษบุญเรือนนะฮะ โอเคไหม พี่ใหญ่เราพี่ใหญ่เชิญ พี่ป๋อง เชิญครับ ขอตัวแทนอย่างละหนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวคนไหนจะถ่ายรูปเพิ่มเติมก็หลังจากถ่ายรูปร่วมกันได้เลยนะครับ จะได้รอไม่นาน นะ โอเคครับ ใครมาก่อน ให้มินตราก่อนเลยตัวแทนข้าราชการครูนะฮะ ตัวแทน ครับต่อไปเป็นตัวแทนพนักงานราชการก็เลือกมาก่อนใช่ไหมลูกจ้างประจำเรียนเชิญครับ อาจารย์ปียนุช พัชรมงคลนะครับ จำชื่อได้ไหม คนเก่าแก่ ต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์สุพิษเขื่อนหนึ่งนะครับ ตัวแทนพนักงานราชการนะครับ น้องครูพิเศษสอนตกลงได้ใครกันนะ ยกมือก็ได้ มาปุ้งได้โอเคอาจารย์ธนพรดีกว่านะครับอาจารย์ธนพรพี่ใหญ่เรานะครับตัวแทนนะครับ ครับเรียนเชิญต่อเลยนะ นะครับ แล้วก็ลูกจ้างนะครับลูกจ้างเรียนเชิญสักหนึ่งท่านนะครับ ลูกจ้างเราจะได้ไปนักเรียนนะฮะจบละในตอนนี้นะครับแล้วก็นักเรียนระยะสั้นขอคนหนึ่งได้ไหมที่แต่งตัวเรียบร้อยนิดหนึ่งนะครับจะได้มีภาพถ่ายงานประกันด้วยนะครับ เตรียมไว้โอเคเดี๋ยวมีนักศึกษาปวชแล้วก็ระยะสั้นต่อเลยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคนสุดท้ายเลยนะครับ จะได้ครบนะครับ ก็ที่เหลือใครอยากได้รูปถ่ายนะครับหรือว่าใช้ในงานต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเลิกก็อาจารย์ขจรเกียรติจะอยู่ตลอดเลยนะครับจนเสร็จงานเลยนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับคุณเสสอนนะครับก็เรียนเชิญท่านต่อไปนะครับ ลูกจ้างประจำมีไหมเจ้าหน้าที่นะครับมีไหมฮะ ถ้าไม่มีจะได้ข้ามไปนักเรียนมีไหมฮะ เร็วๆมีไหม มีโอเค อย่าสุด โอเค เรียนเชิญตัวแทนนักเรียนนะครับ ณัฐวุฒินะครับต่อเลยนะครับแล้วก็ตัวแทนนักศึกษาระยะสั้นนะครับสุดท้ายนะครับครบพอดีนะครับก็เดี๋ยวเราหลังจากระยะสั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งภาพนะครับ เดี๋ยวรอช่างภาพนิดหนึ่งให้สลับกลับหลังหันก็ได้นะครับ หรือว่าจะถ่ายแถวหน้าแถวเดียวน่าจะหมดนะ แถวหน้าแถวเดียวก็น่าจะหมด ครับก็ลำดับสุดท้ายนะครับตัวแทนนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นนะครับ วิชาช่างตัดผมชายนะครับคนสุดท้ายนะครับ รบกวนพี่แจ๊ดเก็บโต๊ะให้ด้วยนะฮะโต๊ะกับเก้าอี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปนะฮะ